สวัสดีครับผมนายชัยวัฒน์ชื่นโกสม มีทุนทุนหนึ่ง ที่เปิดโอกาสให้ลูกหลานที่ด้อยโอกาสได้สอบแข่งขันกันทุนนั้นเรียกชื่อว่าทุนจุฬาชนบท ผมเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับโอกาส จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผ่านทุนจุฬาชนบท ผมเติบโตที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ชีวิตในวัยเด็กก็ทำทุกอย่างนะครับที่พอที่จะเลี้ยงตัวเองได้จบป .6 แล้วก็ขาดโอกาสในการเรียนต่อ ก็เลยลองไปสมัครเป็นกระเป๋ารถเมล์ระหว่างที่เป็นกระเป๋ารถเมล์ได้สักปีกว่าๆลองไปสมัครเรียนกศน. ก็เรียนตอนค่ำ ใช้จักรยานที่นายจ้างให้ยืมมาเนี่ยก็ปั่นไปกลับเนี่ยประมาณ10 กว่ากิโลการเป็นกระเป๋ารถเมล์เริ่มไม่สัมพันธ์กับเวลา ก็เลยทดลองเปลี่ยนอาชีพมาปั่นสำล้อดูบางวันได้สูงสุดผมจำได้ได้ถึง125 บาทผมเรียนจบม.6 ครูประเสริฐศรีบอกว่าเธอนี่มีคุณสมบัตินะลองเอาใบสมัครทุนจุฬาชนบทไปอ่านดูไหมสอบผ่านข้อเขียน ก็ต้องตรวจฐานะทางบ้านว่าจนจริงไหมวันหนึ่งผมนั่งอยู่หน้ากุฏิที่วัดเลยหลงก็มีรถของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวิ่งเข้ามา ก็บอกถามว่าเธอชื่อชัยวัฒน์หรือเปล่าบอกครับพาครูไปตรวจบ้านหน่อยผมบอกว่าผมไม่มีบ้านอยู่ครับผมอยู่กุฏิหลังเนี้ยครูบอกว่าเอ๊ะจะลงบัญชีในสมุดบันทึกยังไงเพราะเขาให้มาตรวจบ้านไม่ได้ให้มาตรวจกุฏิ สงสัยเธอจะยากจนจริงผมบอกกับครูว่าไม่ใช่จนธรรมดาครับครูจนมากด้วย ทุนจุฬาชนบทให้โอกาสผม พูดกี่ทีก็ต้องบอกขอบคุณความจนที่ทำให้เข้าจุฬาถ้าไม่จนเข้าจุฬาไม่ได้ หลังจากจบไปใจเนี่ยอยากรับราชการสอบบรรจุ5 ครั้งนะครับกว่าจะรับราชการได้เมื่อไปรับราชการแล้วงานของผมที่ทำเป็นงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขสิ่งที่เราจะต้องทำอยู่ตลอดเวลาก็คือการแก้ไขปัญหาผมไปรับราชการที่ไหนก็บอกกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ใช้สิ่งที่เรียกว่าบ้านเมืองเป็นของทุกคนทุกคนต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหาและก็พัฒนาร่วมกันผมเหลืออายุราชการ อีกไม่นานก็ตั้งใจว่า6 ปีที่เหลือจะรับใช้พี่น้องประชาชนจะหาความรู้ จะดำรงชีวิตโดยคุณธรรมและก็เกษียณอายุราชการแล้วก็ตั้งใจว่า จะดูแลตัวเองไม่ให้เป็นภาระแก่ลูกหลาน แล้วก็จะดูแลลูกหลานไม่ให้เป็นภาระแก่สังคมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เราต้องเป็นคนขยัน มีมานะอดทน เราถึงจะข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้ อย่างเช่น เรารู้ตัวใช่ไหมคะว่าเราเป็นคนยากจน เราก็ต้องหางานทำ มีเงินเราก็ส่งตัวเองเรียนได้ ถ้าเราพร้อมจะสู้ความฝันเราก็จะเป็นจริงได้ค่ะ
ช่วงที่ยังเด็กไข่อยู่ที่บ้านยาย พอพ่อกับแม่แยกทางกันเมื่อ5 ปีก่อน พ่อก็พาไข่ย้ายไปอยู่บ้านปู่ในอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ไม่ไกลกันมากนัก ไข่จึงขอมาหายายทุกวันเสาร์
แก้ว สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวกับหยัง
กินน้ำพริก
ขนมมาได้เนี่ย
ข้าวนมแจ้งเลยครับ
ปกติอื่นแฮมก็
ไม่สีเหลือง
ไหนฮอลเล่ปอยาวล่ะ
ไข่อาสาซักเสื้อผ้าให้ยายทุกครั้งที่มาหา เวลามาดูแลยายก็จะช่วยงานลุงด้วย ลุงรับซื้อของเก่าและคัดไปขายอีกต่อหนึ่ง ถ้ามีกระดาษที่ยังไม่ได้ใช้ ไข่ก็จะขอลุงไว้
หนูเห็นว่ามันใช้ได้อยู่ มัน อย่างสมุดใช่ไหมคะ มันเหลือหนูก็ เอาเก็บไว้ใช้อย่างนั้นก็จดเบอร์โทรจดอะไรก็ได้ค่ะ
วันนี้จะอยู่ดูแลยายและช่วยงานลุงได้ถึงเที่ยง เพราะช่วงบ่ายจะไปรับจ้างงานในสวน
ตอนมัธยมหนูก็เริ่มออกไปหางานทำเองตอนช่วงปิดเทอมค่ะ หนูต้องหาเงินช่วยพ่อช่วยตัวเอง พ่อต้องทำงานคนเดียว หนูก็เลยอยากช่วยพ่อบ้าง ก็เหนื่อยแทนพ่อนะคะ พ่อทำงานเลี้ยงเรามาค่ะ
ทำงานรับจ้างใกล้บ้างไกลบ้างทั้งวันหยุดและช่วงปิดเทอมได้ค่าจ้างวันละ150 บาท ใครพยายามใช้รายได้ที่มีอยู่จำกัดอย่างคุ้มค่า ค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากเรื่องเรียนถือเป็นสิ่งไม่จำเป็น
เงิน100 บาทหนูว่ามีค่านะคะสำหรับคนที่ยากจน แล้วเวลาหนูจะใช้จ่ายอะไรหนูจะคิดก่อนใช้นะคะ เวลาอะไรที่ไม่จำเป็นหนูก็จะคิดนานหน่อย แล้วก็เหมือนคนขี้เหนียวอะค่ะ ไม่อยากจะออกมาจ่ายเลยค่ะ
งานหนักเงินน้อยไม่ใช่ปัญหาใหญ่ และเคยผ่านช่วงเวลาที่แย่ที่สุดมาแล้ว คือช่วงที่พ่อกับแม่แยกทางกัน ไข่เสียใจมาก แต่ก็หาวิธีที่จะดูแลจิตใจตัวเอง
ตั้งแต่หนูได้อ่านหนังสือธรรมะอะค่ะ มันเหมือนขัดเกลาจิตใจเลยอะค่ะ มันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะ เรื่องพ่อแม่ก็ส่วนของพ่อแม่ เรื่องของเด็กเราก็คิดไปข้างหน้า เราก็ต้องตั้งใจเรียน หนูฟังคำนี้แล้วหนูคิดได้เลยค่ะ หนูคิดว่าหนูโชคดีในเรื่องที่เกิดมาเป็นคนดีของพ่อของแม่ โชคดีในเรื่องของมีงานทำตอนช่วงปิดเทอม แล้วก็ มีโอกาสได้เรียนหนังสือค่ะ
ช่วงปิดเทอมไข่ไปทำงานในตัวเมืองลำพูนทุกวัน เวลาไปทำงานจะห่อข้าวไปด้วย เพื่อช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ไข่ได้มาทำงานที่นี่เพราะมีญาติบอกว่าที่ร้านหาคนช่วยงานช่วงปิดเทอม เริ่มงาน 7:30 เก็บร้านเกือบ 6 โมงเย็น หน้าที่หลักๆจะอยู่หน้าร้าน แต่วันไหนมีลูกค้าเยอะก็ต้องช่วยทุกอย่าง
เหนื่อยแต่หนูก็ ยอมค่ะ ค่ะยุ่งมันสนุกดีมันได้วิ่งด้วยค่ะแต่ว่านั่งอยู่เฉยๆมันก็น่าเบื่อ
ถึงจะต้องทำงานทั้งปิดและเปิดเทอม แต่ไข่ก็ให้เวลากับการเรียนอย่างเต็มที่ ทำให้เทอมล่าสุดได้เกรดเฉลี่ย 3.9 และเคยสอบได้เกรด 4 ทุกวิชาด้วย
เราขยันเรียนแล้วผลที่ได้ก็คือเราได้เกรดดีเพราะแม่มีความสุขเราก็มีความสุขค่ะ
เส้นทางต่อจากนี้ไปคงไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าจะทำได้ เพราะไข่มีใจที่พร้อมจะสู้เพื่อทำความหวังให้เป็นจริง
อ่อนเยาว์ ขาดทางเท้าบอบบางต้องเดินทางไกล
ต่อไปถ้าหนูมีงานทำหนูก็จะไม่ทิ้งครอบครัวของหนูค่ะ
บ่า น้อยๆแบกหนักเกินวัย น้ำใสๆไหลจากดวงตา
ถึงแม้แยกกันอยู่หนูก็ไม่ทิ้งค่ะ ถ้าหนูเรียนจบแล้วหนูก็อยากทำงานที่จังหวัดเดิม
ในดวงใจที่ปวดร้าว
หนูอยากอยู่บ้านและหนูก็อยาก
มีดวงดาวทรนง
ขี่รถไปกับ
เหนื่อยอ่อนล้าศรัทธายังคง
ที่ทำงานค่ะ แล้วหนูก็จะดูแล
ดำรงแสงแห่งความดีงาม
ปู่ย่าตายายของหนูพ่อแม่ของหนูค่ะ
เจ็บปวดเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัวถ้ากลัวอย่าท้อถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามองมีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ